ทุกคนเชื่อว่า ระยะทางเริ่มต้นจากก้าวแรก คันแรก ที่แรก และทุกที่ที่คุณไป ระยะเวลาที่ใช้กับเส้นทางที่คุณเลือก คุณสำคัญกับเราเสมอ ทุกระยะเราพร้อมดูแล ให้รู้สึกดีทุกครั้ง ทุกบริการของเรา
รถเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อฟีลดีๆของคุณ ฟีลดีๆทุกระยะ ที่ศูนย์บริการโตโยต้า